ตกไม่แรงแต่ก็พอใช้ได้ ไม่ร้อนเกินเนาะ ไม่ร้อนเกินกำลังได้น้ำฝน นะคะตอนนี้บ้านยายหนึ่งฝนตก ฝนตกฝนตกฝนตก ตกไม่แรงแต่ก็พอใช้ได้ใช้ได้อยู่ ใช้ได้อยู่ ฝนตกฝนตก น้ำฝนนี่น้ำฝน ฝนตก ตกไม่แรงแต่ก็พอใช้ได้ อยู่ใช้ได้อยู่ บ่ฮ้อนหลายพี่น้องจ๋าไม่ร้อนเยอะ ฝนตกเห็นไหมฟ้าร้องแล้วฟ้าร้องแล้วฝนตกไม่เยอะแต่ก็ โอเค ตกไม่แรงแต่ก็พอใช้ได้ใช้ได้อยู่ ใช้ได้อยู่ ฝนตกฝนตก น้ำฝนนี่น้ำฝน ฝนตก ตกไม่แรงแต่ก็พอใช้ได้ ฝนตกฝนตก น้ำฝนนี่น้ำฝน ฝนตก ฝนตกฝนตก น้ำฝนนี่น้ำฝน ฝนตก ตอนนี้บ้านยายหนึ่งฝนตก ฝนตกฝนตกฝนตก ตอนนี้บ้านยายหนึ่งฝนตก ฝนตกฝนตกฝนตก อยู่ใช้ได้อยู่ บ่ฮ้อนหลายพี่น้องจ๋าไม่ร้อนเยอะ ฝนตกเห็นไหมฟ้าร้องแล้วฟ้าร้องแล้วฝนตกไม่เยอะแต่ก็ โอเค บ้านยายหนึ่งฝนตกฝนตกข้างหลัง เย็น ชุ่มฉ่ำ ตอนนี้บ้านยายหนึ่งฝนตก ฝนตก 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 ตกไม่แรง แต่ก็พอใช้ได้ เอาใส่น้ำฝน เล่นน้ำฝน ฟ้าสว่างจ้าเลย ฟ้าสว่างจ้าเลย ดู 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 สว่างจ้าเลยนี่ค่ะ นี่ค่ะ อยู่ใช้ได้อยู่ บ่ฮ้อนหลายพี่น้องจ๋า ไม่ร้อนเยอะ ฝนตกเห็นไหม ฟ้าร้องแล้ว ฟ้าร้องแล้ว ฝนตกไม่เยอะ แต่ก็โอเค ฝนตก ฝนตก น้ำฝนนี่น้ำฝน ฝนตก ตอนนี้บ้านยายหนึ่งฝนตก ฝนตก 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 ใส่น้ำฝน เล่นน้ำฝน ฟ้าสว่างจ้าเลย ฟ้าสว่างจ้าเลย ดู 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 สว่างจ้าเลยนี่ค่ะ นี่ค่ะ ไม่ร้อนเกินเนาะ ไม่ร้อนเกินกำลังเล่นน้ำฝนนะคะ ไม่ร้อนเกินเนาะ ไม่ร้อนเกินกำลังเล่นน้ำฝนนะคะ ใช้ได้อยู่ บ่ฮ้อนหลายพี่น้องจ๋า ไม่ร้อนเยอะ ฝนตกเห็นไหม ฟ้าร้องแล้ว ฟ้าร้องแล้ว ฝนตกไม่เยอะ แต่ก็โอเค ชุ่มฉ่ำ เอาใส่น้ำฝน เล่นน้ำฝน ฟ้าสว่างจ้าเลย ฟ้าสว่างจ้าเลย ดู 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 สว่างจ้าเลยนี่ค่ะ นี่ค่ะ อยู่ใช้ได้อยู่ บ่ฮ้อนหลายพี่น้องจ๋า ไม่ร้อนเยอะ ฝนตกเห็นไหม ฟ้าร้องแล้ว ฟ้าร้องแล้ว ฝนตกไม่เยอะ แต่ก็โอเค เอาใส่น้ำฝน เล่นน้ำฝน ฟ้าสว่างจ้าเลย ฟ้าสว่างจ้าเลย ดู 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 สว่างจ้าเลยนี่ค่ะ นี่ค่ะ บ้านยายหนึ่งฝนตก ฝนตกข้างหลัง เย็น อยู่ใช้ได้อยู่ บ่ฮ้อนหลายพี่น้องจ๋าไม่ร้อนเยอะ ฝนตกเห็นไหมฟ้าร้องแล้วฟ้าร้องแล้วฝนตกไม่เยอะ แต่ก็ โอเคใช้ได้อยู่ บ่ฮ้อนหลายพี่น้องจ๋าไม่ร้อนเยอะ ฝนตกเห็นไหมฟ้าร้องแล้วฟ้าร้องแล้วฝนตกไม่เยอะ แต่ก็ โอเค ตอนนี้บ้านยายหนึ่งฝนตก ฝนตกฝนตกฝนตก ตกไม่แรงแต่ก็พอใช้ได้ ตกไม่แรงแต่ก็พอใช้ได้ใช้ได้อยู่ ใช้ได้อยู่ไม่ร้อนเกินนะ ไม่ร้อนเกินกำลังเล่นน้ำฝน นะคะ เอาใส่น้ำฝนเล่นน้ำฝน ฟ้าสว่างจ้าเลยฟ้าสว่างจ้าเลยดู สว่างจ้าเลยนี่ค่ะ นี่ค่ะ บ้านยายหนึ่งฝนตกฝนตกข้างหลัง เย็นตอนนี้บ้านยายหนึ่งฝนตก ฝนตกฝนตกฝนตก อยู่ใช้ได้อยู่ บ่ฮ้อนหลายพี่น้องจ๋าไม่ร้อนเยอะ ฝนตกเห็นไหมฟ้าร้องแล้วฟ้าร้องแล้วฝนตกไม่เยอะ แต่ก็ โอเค ตอนนี้บ้านยายหนึ่งฝนตก ฝนตกฝนตกฝนตก ตอนนี้บ้านยายหนึ่งฝนตก ฝนตกฝนตกฝนตก ตอนนี้บ้านยายหนึ่งฝนตก ฝนตกฝนตกฝนตก อยู่ใช้ได้อยู่ บ่ฮ้อนหลายพี่น้องจ๋าไม่ร้อนเยอะ ฝนตกเห็นไหมฟ้าร้องแล้วฟ้าร้องแล้วฝนตกไม่เยอะ แต่ก็ โอเค บ้านยายหนึ่งฝนตกฝนตกข้างหลัง เย็น ไม่ร้อนเกินเนาะ ไม่ร้อนเกินกำลัง เล่นน้ำฝนนะคะ ตอนนี้บ้านยายหนึ่งฝนตก ฝนตก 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 ตกไม่แรง แต่ก็พอใช้ได้ บ้านยายหนึ่งฝนตก ฝนตกข้างหลัง เดินตกไม่แรง แต่ก็พอใช้ได้